ใส่แว่นขยายดูรักแร้ยอดเป็นไงบ้างกี้ดีไหม เดือนนี้ได้หมื่น ได้ประมาณหมื่นสองถ้าไม่รวมวันนี้ได้หมื่นสองค่ะพี่แชมป์ ก็น่าจะพอได้ขอบคุณค่ะพี่สอง แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บได้เท่าไหร่นะเดือนนี้ต้องดูอีกประมาณช่วงกลางเดือนว่าเงียบไหม
จานที่นี่มันเลอะและเยอะมากเลยเอามาล้างให้เห็น
เมื่อวานนี้สองดาวแต่วันนี้ก็เริ่มดีหน่อยเพราะว่าหนูไลฟ์เช้าไง
ห้าพันใบจัดการได้ในถุงเดียว
กี้เก็บเท่าไหร่
ล้างจานได้มากกว่า
ปกติหนูจะเก็บห้าหมื่นแต่ว่าเดือนนี้น่าจะไม่ไม่เก็บไม่ถึงแล้ว ได้สักสามหมื่นสี่หมื่นก็พอแล้วถ้าไม่ถึงห้าหมื่นก็ไม่เป็นไร หนูไลฟ์กลางวันด้วยกลางคืนด้วยอ่ะถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร คุณสองขอบคุณค่ะเมื่อกี้ได้หมุนก่อนนะหมุนก่อนแล้วก็ลุกนั่ง เดี๋ยวนี้มันยากแล้วอะ พี่แชมป์เดี๋ยวนี้มันยากแล้วเพราะมันเราไม่ได้มีใครแบกมันตะกอนอะ อืม อืมอืม บอกไม่ได้เลยอะว่าเราจะเก็บได้เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนูต้องไปลุ้นเอาตอนกลางกลางเดือนอะว่าได้เท่าไหร่แล้วแบบจะสู้ได้อีกเท่าไหร่อย่างเงี้ยอย่าไปเครียดยอดเด้อเดี๋ยวเหนื่อยใจใช่ใช่ ตอนนี้นะคิดไปแล้วว่าถ้าเกิดได้ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ห้าหมื่นก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ได้สามหมื่นสี่หมื่นก็โอเคแล้วเพราะว่าช่วงนี้ก็เงียบเงียบ คือนั่นนะคะพี่สองขอบคุณค่ะแล้วหนูขายของออนไลน์ไปด้วยไงตอนเนี้ย สองทางก็ได้อยู่ หาไปสองทาง เพราะว่าบิโก้ก็ไลฟ์ได้กลางวันกลางคืนได้ ได้หลายเวลาที่หนูว่างอะหนูเริ่มเปลี่ยนหาอะไรทำไปด้วยใช่ใช่ เพราะว่า ตอนนี้เริ่มขายของแล้วพี่แชมป์
But it's the only way alive. These black holes pulling me
ไม่เอาโซคูนนะอยู่โซเคโอ้ขอบคุณค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ขายแบบเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆแต่ก็ขายแบบก็ส่ง อาทิตย์ละวันสามวันส่งวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ มันก็ไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นนะเนาะ บีโก้มันก็ไม่ได้ทำให้เราแบบทำอย่างอื่นด้วยไม่ได้แบบ ยังดีนะที่เราแบบว่าไลฟ์เวลาไหนก็ได้อะพี่แชมป์ในบีโก้อะ ถ้าหนูไปทำงานประจำอย่างอื่นนี่แย่เลยสายแบกถ้าไม่รวยจริงใครแบกไม่รอดหรอกใช่ เพราะว่ามันต้องทุกเดือนน่ะพี่แชมป์ ถ้าจะแบกแล้วไหว พี่โจ้มายี่สิบห้าที ต้องมาเปลี่ยนเวลาแบบเจอยุคใหม่ๆเอาบ้าง มาไม่บ่อยเขาจำได้เขาก็จะแวะมาช่วยอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ใช่ รู้แล้วนะฮะช้า นี่หนูเปลี่ยนมาไลฟ์แบบหลายเวลามาก ใช่กลางคืนก็มาเช้าบ่ายเปลี่ยนไปเรื่อยไปมั่วหมดเลยแต่วันหนึ่งอะต้องมาอย่างต่ำเนี่ยสองรอบ ไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ <laughs> อีหยังวะสิบเอ็ด สิบสองเอ้า สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกบิโก้จะรวยเลย เออวิเจจนแทนจริงๆเอามือออกไป สิบแปดสิบแปด ล่าสุดโจุดสเลน
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ใกล้ไปนะค่ะอ่ะสิบเก้า
ช็อปจนรวย ยกเว้นปีนี้
สิบเอ็ด สิบเอ็ด มีแกล็บไม่มีแกลบด้วยดิวซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลือกแถมได้ตามใจ
ยี่สิบ ยี่สิบ
รับส่วนลดเพียบ
เอ็ด
เก้าพฤศจิกายน ถึง หกธันวาคมนี้ เราจะรวยกันหมด
ยี่สิบ สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าใส่ใส่พี่แชมป์ กลัวใช่ไหม กลัวบางสิ่งบางอย่างมันหลุดออกมาใช่ไหม แต่หนูเก็บทรงก่อน ตึมตึม พี่แชมป์บอกเสี่ยวแทนจริงๆ ตึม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  พี่จีโอ้ย พี่โจโจ้หนูกล้ามขึ้นแล้ว ไม่มีใครคุ้มไปกว่าพี่โจโจ้แล้วอ่ะวันนี้ยืนหนึ่งมาก นับช้าที่สุดเท่าที่เคยนับมาแล้ว เมื่อนึกอยู่ว่าต่อไปจะเลขอะไรซ่าน อุตส่าห์ตั้งใจดูจุกตึ๊ดโถ่ พี่ช้ำ เป็ด โอ้อยู่ขึ้นมาอันดับหกเลยอะเมื่อกี้ที่โชว์รักเลยอะมาแล้วเป็นมา เพิ่งเช็ดรถเสร็จใช่ไหม เพิ่งเพิ่งเพิ่งเช็ดรถเสร็จ พี่แชมป์ข้อเพลงอะไรเปล่ากี้หัวแฟมไปไหนอะ ไม่รู้พี่แชมป์แล้วคืนเดือนที่แล้วอะหนูติด top ห้าแล้วหนูต้องได้เงินด้วยนะแล้วหนูก็ไม่ได้อะเขาจะตามเรื่องให้เขาติดต่อกันไม่ได้เลยอะ เครียดมากเลยอะ อุตส่าห์เก็บได้ ติด top ห้าไม่ได้อะไรเลยเสียใจเลย เขาก็บอกว่าให้ลอง เข้าไปแล้วล่ะ แบบนี้อย่างเงี้ยเหรอเพราะอะไรอ่ะ ถ้าแต่ว่าเพลงข้อเพลงเราใส่ของคนหนึ่ง พี่อีกคนนึงเขาก็บอกว่าแนะนำให้แบบย้ายออกเลยก็ได้ ย้ายออกเลยก็ได้จะได้ไม่เหนื่อยจะไม่ต้องเก็บของ ย้ายแล้วจะไปอยู่ไหนอ่ะ หายตามตัวไม่ได้เขาเป็นอะไรหรือเปล่าพี่แชมป์ เขาป่วยหรืออะไรแบบนี้ป่ะ อยู่บ้านผมไงแก ไม่แน่ปกติแบบ เขาไม่น่าจะทิ้งอะไรแบบเนี้ย แล้วถ้าอย่างเงี้ย เราเก็บต่อไปเขาก็จะได้เงินก็จะไปเข้าที่เขาอยู่ใช่ปะ เฮ้ยขอบคุณครับคุณนอน ถ้าอย่างนี้หนูควรทำยังไงดีหนูงงไปหมดแล้วอะ ก็ควรย้ายออกหรือมันไม่ควรย้ายก็หัวสั่นหัวแฟนก็ไม่อยู่เดือนนี้ยังมีปัญหา หรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าขอบคุณนะคะ โอ้ไม่คิดว่าจะแบบนี้เลย หนูงงเลยตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรทีนี้ทำไปทำมาเอ้ยท่าไม่ดีแล้วอะ ขอบคุณครับน้องสายฟ้าพี่ไปแล้วไม่ดูหรอกครับเป็นแบบนี้พี่แชมป์ออกแล้วใช่ไหม หนูไม่รู้จะไปอยู่แฟมไหนแล้วอะ จริงหนิง เป็ดแกจะอยู่กับฉันอีกนานไหมเนี่ยฉันจะได้ไลฟ์ยาวๆได้ไม่งั้นฉันไม่มีแอดมินเพราะว่าพี่พี่แซงเขาไปตกปลา ใช่หนูจะไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวนาน อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะเพราะว่ากลางคืนเจ๊ก็มาดูไม่ได้ กลางคืนฉันก็ไหลนะเว้ยเป็ด นี่ให้แม่ไปช่วยเหรอครับไม่ช่วยอะไรอ่ะ อยู่กับพี่แปดปีอ่ะเอ้ยพรุ่งนี้ให้ให้โผล่ก่อนพรุ่งนี้ก่อนเอาให้ให้ได้ห้าวันอันเอาให้ได้สามวันก่อนคุณเป็ดถึงมาพูดดีเดี๋ยวตากระทืบเลย แล้วแต่กี้เลือกแฟมเอาที่ได้โบนัสอ่ะ หนูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะพี่แชมป์หนูต้องคุยกับไอ้กิ๊กแล้วว่าจะเป็นฟัก ฟักฉันชอบกินนะมันอร่อย เซ็งเลย เต้นหนูอะ ขอไม่เอาฟักที่มันกินได้ดิโหพี่แชมป์ คนละฟักไหม ล่าสุดอาบน้ำก่อนคุณรูดซับช่วยกันประหยัดหน่อยตรงนี้ค่าน้ำก็ขึ้นค่าไฟก็ขึ้นนะเอาเอาเอาแล้วก็พอ นี่ยังไม่ได้ลงเลยไง ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ลงเลยว่าอะไรไปเรื่อยๆเพราะว่าลงไปก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ขึ้นอีกทีสองทุ่มไง อ๋อจิตใจสะอาดนี่นะไม่อาบเออใช่จิตใจเราสะอาดมากเลยทำให้ตัวเราสะอาด <laughs> เมื่อไหร่เสื้อมันจะขาด เออ เราต้องทำยังไงดีนะให้มันขาด เราต้องส่งกรรไกรมาตัดแล้วแหละ พี่นาทีใส่เปย์สวัสดีค่ะ ใจคอไม่ดีเลย ภาวนาอยู่ขาดเลยขาดเลยจังหวะที่แบบลุกนั่งอะขาดเลยไม่ขาดหรอกทีวะ ภาวนาแบบนี้แน่ๆฟังเพลงพี่อิวมั่งดีกว่า เราค่อยเปลี่ยนไปเป็นเพลงแบบตืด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  อืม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  อืม ใส่หน้าด้วยดีป่ะ
ไม่ว่าเมื่อไรลืมตา
พี่ลงกี่โมงยังไม่รู้เลยอ่ะก็ยังอยู่กันครบเลยนี่
เธอคอยห่วงใย
พี่เป็นไทยสวัสดีค่ะ
อะไร
พี่มาพี่นาวิน พี่อะไรอ่ะ
ที่คอย
พี่นนท์สวัสดีนะคะ พี่ลูมาบ้างเปล่ามาพี่ลูเพิ่งลงเพิ่งออกไป
ทำเธอเสีย
พี่ลูเพิ่งออกไปพี่แชมป์พี่ลูมาทุกวันเลย ห้าโมงเย็น อยู่อย่างแกปิดร้านเลยเหรอ พอดี เขาเข้าออกเป็ดทะลอกหมดเลยหัวคงหัวเข้า พุ่งเข้าพุ่งออก
ตามรอยพันแต่หากวันหนึ่งเธอไม่มี
เดี๋ยวออกไปขายของบ้างเข้ามาบ้าง อุ๊บเออแกต้องขายของนี่
ได้รับรู้ว่า แม้ว่าในวันสุดท้ายถึงเธอจะไม่มีฉันวันคืนดีๆเหล่านั้น
เงียบ
จะไม่จาง
แดดร้อนปะ
ไปให้เธอน่ะเก็บเรื่อง
คุณงงงี้ดีค่ะ
ของเราเอาไว้ ในส่วนที่
เฮ้ยน้องสายฟ้าขอบคุณนะครับ ที่ลงทุน